กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่ช่อง TAKEO นะครับ วันนี้ครับผมจะมาแชร์วิธีการที่ผมทำมานะครับผมในการผ่านด่านสูงๆเนี่ยนะครับที่มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตัวผมเองใช้วิธีไหนในการผ่านมาบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ไปรับชมเนื้อหาในวิดีโอกันได้เลยครับโอเคครับผมมาที่ด่านผจญภัยนะครับตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยมาอยู่ที่ด่าน 11 แล้วนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ผ่านมาจนถึง 11.39 แล้วครับผมแล้วตอนนี้ผมกำลังจะไปลอง 11.40 นะครับก็ทีมที่ผมใช้มาอย่างยาวนานเนี่ยจะเห็นว่าเป็นทีมแบบที่มันแจกมาทั้งหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนนะว่า 11-40 เนี่ยผมจะผ่านได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมลองแล้วก็ลองปรับกลยุทธ์อะไรต่างๆในด่านด้วยนะครับผมอันเนี้ยการ set skill ล่วงหน้าเนี่ยผมจะไม่เซตนะสำหรับด่านที่มันยากๆนะผมจะเอาออกให้หมดนะครับผมแล้วความเร็วในการเล่นเนี่ยครับผมจะเอาคูณ2ออกไปด้วยนะเพราะว่าเราเกิดเราคิดแล้วก็กด skill ต่างๆเนี่ยมันจะได้ทันเหตุการณ์นะครับผมบางทีเรามันเร็วเกินเรากดไม่ทันนะครับโอเครอบนี้ปรับของมานิดนึงอาจจะไหวนะครับ ทีหน้าเปิดด้วย skill S ก่อนแต่ไม่เป็นไรนี่ก่อนนะ เอาคิวเผื่อไว้ก่อนเลย ตอนนี้ตัวเหลือเลือดเยอะอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ค่อยพูดนะครับผมรอบนี้เพราะว่าใช้สมาธินึงมันตายไปหลายรอบแล้วนะ แต่ลำดับ skill เพื่อนๆสามารถดูได้นะส่วนใหญ่ผมจะเอา safe safe อะนะครับ heal ก่อนบล็อกก่อนอะไรเงี้ยนะครับ damage อาจจะไม่ได้แบบ ยัดลงไปนะ จะพยายามแบบ safe safe นะ อันเนี้ยไม่มี skill แล้วเราจำเป็นต้องใช้ skill ของ S นะครับ ก็ S มันจะตายแล้วด้วย เอสตายไม่เป็นไรนะเรามีชุบอยู่นะครับ นี่ต่อไปเพื่อที่เอา คิวรอ cooldown คิวกับ ตันของอีวานนะ ผมจะเก็บ skill เลไว้นะ ราเชลตายไปแล้วอ่ะ อ๋ออันนี้มันยังเหลืออยู่โอเค เลผมจะเก็บ skill ไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวใช้ wave ต่อไปมันแบบ มันต้องใช้อะ จริงตัวฮิว กับตัวชุบเนี่ยถ้ามันไม่ตายมันน่าจะเล่น ได้ไม่ยากเท่าไหร่ ต้องรีบฆ่าตัวนี้ก่อนเลือดน้อย เนี่ยได้อยู่ แต่บล็อกไปสักรอบหนึ่ง โอเค ได้แล้ว แล้วต่อไปก็วนเหมือนเดิมนะครับ พยายาม safe อะนะไม่อยากให้ ตายเร็วนะถ้าเราตายเร็วอะมันจะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้ไม่มี skill อุ้ยเหี้ยโคตรแรง เหี้ยอะไรวะเนี่ย โคตรแรง ตีเดียวเอสหายไปเลยหมดหลอดอะ แต่ยูอีต้องรีบชุบก่อน แม่งจะตายหมดแล้ว โอ้โหเฮ้ยชุบสองพอดีโอเค จะขอ stun สักตัวได้หรอ damage แม่งนี่เกินนะ ลดเกาะไม่ก่อนแล้วกัน จริงหน้าตันสักตัวนะแต่ไม่เป็นไร ยูอีตัวคิวเราตายแล้วลำบากแล้ว ให้มันติดเผาไหม้ ติดเผาไหม้ไปเออ โอเค เผาไหม้นี่ดีนะช่วยต่อได้ดีอยู่ ต่อตันมันสักตัวนะไม่งั้นเราลำบากแล้วเราลำบากแล้ว กูดาวไม่มี skill แล้ว เดี๋ยวไปตีตัวเลือดเยอะ โอเคน่าจะได้อันนี้น่าจะได้เล skill ทีหนึ่งน่าจะหมด ถ้าเลยังไม่ตายนะ เฮ้ยทีนึง เนี่ยบางทีมันก็ต้องเสี่ยงดวงอะไรด้วยนะครับผม เกมมันติดเลือดไหลแล้ว น่าจะไหวมั้ง โอเคบล็อกไปหน่อย 3-1 อ่ะ ไม่ไหวก็ลำบากแล้วถ้าไม่ไหวนี่ลำบากแล้ว โอเคนะครับ ยากเย็นนิดนึงนะครับผม ล่อไป94 turn 5 นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูทีมนะครับผมที่ผมผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนนี้ผมผ่านมาถึงด่าน12แล้วนะครับผมเพิ่งผ่าน 11-40 มาสดๆร้อนๆนะก็เดี๋ยวพาไปดูทีมที่ผมใช้นะครับนี่นะคือความยากของผจญภัยเนี่ยมันจะเริ่มยากตั้งแต่ประมาณเนี่ยไอ้ด่าน6อ่ะผมคิดว่าไอ้ด่านหิมะเนี่ยเริ่มยากแล้วนะครับที่ดาวมันเริ่มไม่เต็มเนี่ยครับคือตอนในด่านแรกๆอ่ะเราปล่อย auto มาใช่ไหมให้มันไปด่านถัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ใช้ทีมอะไรก็ได้นะครับผมแต่พอด่าน6เนี่ยพอมันเริ่มถึงด่าน6แล้วเนี่ยมันจะเริ่มลำบากแล้วเพราะว่า monster เนี่ยมันจะมี skill อื่นๆพวกแช่แข็งพวก death อะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยมีลดป้องกันมีเลือดไหลอะไรพวกเนี้ยมันจะเริ่มยากแล้วแล้วเราจะเริ่มไม่ผ่านนะครับประมาณ6-10อ่ะนะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะแชร์เทคนิคนะว่าผมผ่านไปได้ยังไงด้วยตัวละครฟรีทั้งหมดเลยนะนี่นะครับอันเนี้ยผมผ่านมาจนถึงด่าน 11-40 เนี่ยนะครับถึงด่าน12เนี่ย12ยังไม่ลงนะก็ไม่รู้จะไปได้ถึงประมาณไหนอีกนะครับผมแต่เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อน นะครับ 11-40 นะครับที่สูงสุดนะปัจจุบันนะซึ่งจริงๆไป12น่าจะไหวอยู่แต่อาจจะไม่ถึง 12-10 นะต้องดู monster อีกทีแต่ทีมที่ผมใช้นะผมจะพาไปดูทีมที่ผมใช้นะครับสำหรับทีมที่ผมใช้จนมาถึงปัจจุบันนี้ได้นะครับผมใช้เป็นทีมนี้นะซึ่งบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกเนี่ยไม่ใช่ทีมนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมจะเล่นเป็นแผนนี้นะครับหน้า4หลัง1นะครับกับแผนหน้า1หลัง4นะครับสลับกันนะครับซึ่งผมจะใช้2แผนเนี่ยเป็นหลักนะครับเนี่ยจะใช้เป็นหลักเพราะว่ามันทำให้ตัวแถวหลังเนี่ย damage สูงสุดนะครับและทีมที่ผมใช้ก็นี่เลยนะครับตัวฟรีล้วนๆมันแจกหมดเลยนะครับพวกนี้นะครับไอ้นกนี่ก็เหมือนกันนะสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าผมมีแทโอนะแต่ทำไมผมถึงไม่ใช้เพราะว่าตัวเลผมเก่งกว่านะครับผมคือเทโอเนี่ยพาไปดูของเทโอผมเนี่ยดูของนะครับคือผมได้มาตอนที่ผมปั้นเลไปแบบว่าไปเยอะแล้วนะครับผมก็เลยไม่ใช้แทโอนะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้เลแล้วก็จะมาตั้งใจจะมาทำคลิปแล้วก็ทดลองต่างๆสำหรับสายฟรีด้วยครับผมเพราะว่าช่องเราเป็นช่องสายฟรีเป็นหลักนะก็เลยปั้นเลมาจนสุดประมาณนี้นะครับ ซึ่งเทโอมีแต่ว่าตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ยถ้าผมได้เทโอมาเร็วผมอาจจะไม่ได้ปั้นเลนะครับแบบนี้นะแต่เนี่ยมันได้เลมาแบบเยอะแล้วนะกว่าจะได้เทโอเนี่ยมันนานนะครับผมปั้นเลไปเยอะแล้วผมขี้เกียจย้ายของมานะแล้วก็มันเปลืองทรัพยากรนะครับผมก็เลยเล่นเป็นทีมสายฟรีล้วนแบบนี้นะครับแล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนดูว่าทำไมมันถึงผ่านมาได้นะครับผมหลักๆเลยเนี่ยพอเราเริ่มไม่ผ่านนะครับผมให้เราสมมุติเราปล่อย auto มาจนถึงติดที่ด่าน10ใช่ไหมแล้วเรากลับมาดูเนี่ยเอ้ยมันแพ้ด่าน10ว่ะหรือมันแพ้ด่านไหนก็แล้วแต่นะครับให้มาดูทีมของเรานะครับผมถ้าทีมของเรา มันเหมือนเดิมและเราลองกดลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ กดลงไปแล้วก็ดูว่า skill ที่บอสมันใช้หรือ monster มันใช้เนี่ยหรือ skill ที่ตัวเราตั้งไว้ skill ล่วงหน้าอะไรพวกเนี้ยมันใช้ยังไงนะครับผมแล้ว monster เนี่ยมันมีผลยังไงนะให้เราดูเกมนั้นนะครับ ว่าตัวเราบางไปหรือตัว monster มันถึกเกิน damage ไม่พอหรืออะไรเงี้ยแล้วเราตาต่อไปอ่ะเราจะมาจัดทีมนะครับ วิธีการจัดทีมนะครับผมเบื้องต้นเลยนะเอาเริ่มแรกก่อนเลย ถ้าทีมเนี่ยมันไม่ผ่านนะครับ ผมจะเปลี่ยนแผนนะเป็นหน้า1หลัง4นะครับผมโดยตัวที่อยู่หน้าสุดอะผมแนะนำว่าเป็นตัวที่มันตีไม่เข้าอย่างเช่นตัวนี้เฟิงเยี่ยนผมคิดว่าน่าจะหามาได้ไม่ยากนะครับเฟิงเยี่ยนแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฟิงเยี่ยนเนี่ยมันจะ คุ้มกันความเสียหาย2 turn เลยนะครับเท่ากับ monster มันจะตีเราไม่เข้าเลย2 turn นะครับแผนเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี ถ้าคุณมีตัวที่มันแบบกัน damage ทั้งหมดเลยเนี่ยยูชินอย่างเงี้ยยูชินพอดี ID นี้ผมเปิดมาไม่ได้แต่ ID ก่อนที่ผมจะรีมาเป็น ID เนี่ยนะครับผมมียูชินนะผมลองเล่นมาแบบหลายตัวแล้วนะผมว่ายูชินอ่ะค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันใช้ให้ monster ติดอัมพาตได้ด้วย แล้วตัวมันเองก็สามารถมายืนข้างหน้าได้ด้วยมันไม่โดน damage นะมันตายยากนะครับแล้วก็ทำให้ monster ติดอัมพาตอะไรต่างๆ มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ ID เนี่ยมันไม่มีนะมันมีแต่พวกเนี้ยมานะครับก็เลยแนะนำว่าตัวข้างหน้าเนี่ยให้เป็นตัวที่ถึกที่สุดไม่ก็ตัวที่มันตีไม่เข้าแบบเนี้ยนะครับตรงเยี่ยนนะครับตีไม่เข้า2 turn นะครับเอาไว้ข้างหน้านะครับให้ลองแผนนี้ก่อนแล้วก็ถ้าลองแผนนี้แล้วมันเล่นง่ายขึ้น เราก็ลองมา set skill นะครับคือถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเล่นมือนะครับผมให้เราลำดับ skill แล้วก็ดูว่าแบบมันเกือบผ่านไหมหรือมันแบบสู้ไม่ได้เยอะถ้าสู้ไม่ได้เยอะเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนตัวแล้วตัวอาจจะเป็นแผนเดิมนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นตัว damage เยอะๆหรือเป็นตัว heal ตัวแท้งอย่างที่ผมใช้ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่าตอนผมอยู่ด่าน 6 ด่าน 7 ด่าน 8 เนี่ยผมไม่ได้ใช้ทีมนี้นะครับ ผมใช้เป็นเฟิงเยี่ยนนะครับ ผมเซตให้ดูเลยแล้วกันผมมีปาร์ต cow มาด้วย ผมใช้อันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่มันจะ boost damage แบบจะเห็นว่าแถวหลังเนี่ย damage จัดๆเลยนะครับพาสคาวเนี่ยดีนะ เพราะว่าเป็น skill เดี่ยวแล้วก็เคลียร์คือถ้ามันใช้ skill อ่ะมันมีตายแน่ๆตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมเอาออกเพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยสมดุลมันเล่นยากนะครับ มันมีแต่ damage แล้วก็มันไม่มีตัว heal อ่ะไอ้ด่าน10ขึ้นไปอ่ะมันผมว่ามันต้องใช้ตัว heal แล้วนะครับไอ้ด่าน10-10อะไรเงี้ยนะครับแต่7 8 9เนี่ยผมคิดว่าอาจจะยัง9 9อาจจะต้อง9อาจจะต้องมีเริ่มมีตัว tank ตัว heal แล้วนะครับ7 8เนี่ยผมว่าไม่ต้องมีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเล่นให้ดูแล้วกันนะว่ามันประมาณไหนนะพอเรามีเฟิงเยี่ยนอย่างนี้นะคือตอนเนี้ยของมันมาไกลแล้วมันอาจจะง่ายนิดนึงแต่ตอนที่เราอยู่ด่าน6ด่าน7ช่วงแรกๆของมันจะไม่ได้หนาแบบนี้นะมันจะเล่นยากกว่านี้เยอะนะครับเอาประมาณเอายากๆเลยเนี่ย6 30แล้วกันคือด่าน6อ่ะมันก็คือ monster มันจะมีแช่แข็งอย่างเงี้ยนะครับลาเนียเข้าไปป้องกันแช่แข็งก็ได้นะ ถ้าปั้นมานะครับ แต่ผมไม่ได้ปั้นผมก็เลยใช้ทีมที่ผมปั้นมั่วๆมามันเป็นแบบเนี้ยนะครับ ก็เลยใช้ไปนะครับ แล้วก็เฟิงเยี่ยนเดี๋ยวมาดูว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ กดคูณ2ไปเลยนะ แล้วก็ skill ล่วงหน้าเราจะไม่เซ็ตนะ อันนี้ผมเล่นให้ดูนะ ของอันเนี้ยมันไปไกลจนถึงด่าน 12 แล้วนะ อย่าดูของนะครับ แต่ว่าผมใช้ทีมประมาณนี้แหละ อันนี้มาให้ดูเฉยๆว่าเฟิงเยี่ยนมันดียังไงนะครับ แล้วเปิดด้วย skill damage ตัว damage เราไปนะครับ เนี่ยเฟิงเยี่ยนตีไม่เข้านะ มันตีเฟิงเยี่ยนไม่เข้านะครับ อันนี้ damage ผมค่อนข้างแรงแล้วนะมันก็จะง่ายหน่อยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมาถึงช่วงแรกอ่ะมันจะไม่ง่ายแบบนี้นะเดี๋ยวตอนเกมเปิดอ่ะผมอาจจะมี live stream ให้ดูนะแล้วก็ดูศึกษาระหว่างนั้นก็ได้นะ อันนี้ของผมมันโหดแล้วนะครับ มันเลยง่ายนะครับแต่จะเห็นว่าเฟิงเยี่ยนเนี่ยรับ damage ไปหลายดอกอยู่นะครับ
격이 다르다는 걸 알아라.
อันนี้เคลียร์เรียบร้อยนะครับไปใหม่ไปที่ด่าน7ขีด ผมไปสัก20-30อ่ะนะ มันจะได้เห็นภาพนะไอ้พวก10มันยังอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันนี้กลยุทธ์ก็มาดูอันนี้มันน่าจะทีมเดทมั้ง เนี่ย monster มัน ใส่เดทเราได้ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกไว้เลยว่ามันต้องวัดดวงนะครับ แต่ผมจะมาให้ดูทีมเฟิงเยี่ยนนะว่ามัน รับ damage ได้เยอะแค่ไหน
이 검으로
ผมเปิด skill ไปเหมือนเดิมนะครับ เราเปิด skill damage ก่อนเนี่ย ไอ้ระหว่างเนี่ยที่เราไม่ผ่านเราต้องดูด้วย monster มันประมาณไหนตัวเราใช้ skill อันไหนแล้วมัน ไม่ค่อย work หรือ work ไม่ work ยังไงก็ต้องมาปรับนะเนี่ยเฟิงเยี่ยนรับหมดเลยอะ 4-5 ดอกแรกเห็นปะ ตัวหลังแถวไม่เลือดไม่ลดเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ตัวผมมันค่อนข้างเก่งแล้วมันเลยจะง่ายนิดนึงนะ อันนี้ก็แวะเก็บดาวไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรกมัน1ดาวนะครับก็เลยมาเล่นให้เพื่อนๆดูด้วยนะว่าทีม ตัวอมตะข้างหน้าเนี่ยมันดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมใช้ไอ้พาสคาวให้ดูนะมันหายไปตัวหนึ่งแน่ๆอันนี้มันเลือดน้อยแล้ว ดูพาสคาวมัน ไหวไหม คือ skill มันแรงมากพาสคาวอะนะ เนี่ยหายไปเลยเกิดมาใหม่เลยนะ เฟิงเยี่ยนก็ดีนะ skill มันก็แรงอยู่แต่ผมไม่ได้ทำของให้มันนะผมเอามาแบบ ยืนชนเฉยๆนะ เนี่ย skill ไม่เข้าเลยปะตัวอื่นแบบตัวหลักของผมเนี่ยมันเข้าหมดเลย นี้เสกเดทไม่ติดอันนี้แล้วแต่ดวงนะเดทเนี่ย
베어주마.
โอเคเรียบร้อยนะสำหรับเฟิงเยี่ยนนะเห็นปะมันแทงข้างหน้าค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าพอแบบ ไปด่านหลังๆเนี่ยที่มันโหดกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ9นะไอ้8เดี๋ยวผม8ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมลง8 30ให้ดูแล้วกันนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามันตัวยังไงอ๋อตัวนี้มี เป็นหินนะ คือเราจะเอาตัวต้านทานพวก debuff อะไรพวกเนี้ยไปก็ได้ถ้าเราปั้นมาแต่ถ้าไม่ได้ปั้นแบบผมเนี่ยก็เดี๋ยวดูเฟิงเยี่ยนจะไหวไหมอันนี้นะครับด่าน8ผมว่าน่าจะไหวด่าน9น่าจะไม่ไหวแล้ว แต่ผมน่าจะใช้ถึงประมาณด่าน8เนี่ยแหละไอทีมเฟิงเยี่ยนนะ อันเนี้ยมันจะเป็นหินอย่างเงี้ยมันจะเสียตรงเนี้ยแหละนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตัวต้านทานมานะครับ ซึ่งถามว่า มันเล่นลำบากมันก็ลำบากนิดนึงแต่มันก็วัดดวงด้วยว่าเราจะติดหินหรือเปล่าถ้าเราไม่ติดมันก็เล่นง่ายนะครับถ้าติดก็เล่นยากขึ้นนิดนึง อันเนี้ยหมดแล้วเดี๋ยวผมเอาปาร์ค cow จี้ให้ดูแม่งหายไปตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยไม่หายวะตัวนี้มันถึกมันติดบล็อกพอดีเมื่อกี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ของมันเยอะแล้วของตัวผมมันเยอะแล้วแต่เห็นปะมันยากอยู่นะมันตีแรงนะครับ มันไม่ใช่ว่าแบบ ของเยอะแล้วมันจะผ่านง่ายๆนะ ถ้ามีเฟืองเยี่ยนแถวหลังผมน่าจะตายไปนานแล้ว เนี่ยดีที่มันแทงให้อยู่นะครับมันแทงอยู่2 turn อะเยอะอยู่ เยอะอยู่ นี่นะครับ ประมาณนี้สำหรับ6 7 8อะไรพวกเนี้ยนะผมคิดว่าเฟิงเยี่ยนทีมหน้า1หลัง4ถ้ามีตัวแบบนี้นะถ้ามีตัวแบบว่าเป็นอมตะแถวหน้าได้อะ ผมว่าโอเคอยู่นะครับส่วนไอ้ด่านถัดไปเนี่ย9 10 11เนี่ยผมขอพูดรวมเลยนะเพราะว่ามันเป็นทีมเดียวกันนะครับ ผมพาไปดูไอ้ด่าน9ขึ้นไปเนี่ยผมจะปรับมาทีมนี้แล้วนะครับเหมือนเดิมแต่ว่าทีมผมจะเน้นการสมดุลมากขึ้นก็คือผมเพิ่มตัวฮิวเข้าไปเพราะว่าผมลองทีม damage แบบเมื่อกี้แล้วหรือเฟิงเยี่ยนอะไรก็แล้วแต่ลองไปแล้วนะครับมันไม่ไหวนะครับว่ามอนมันตีแรงมากและเราไม่มีตัวแท้งไม่มีตัวฮิวอะไรพวกเนี้ยมันเล่นลำบากมากๆนะครับผมก็เลยใช้เป็นทีมนี้นะครับแล้วก็ปล่อยแม่ง auto ไปจนถึงอย่างที่เห็นนะ11 29 30อะไรพวกเนี้ยนะครับไปจนถึงปัจจุบันนะครับผมปล่อยมัน auto ด้วยทีมนี้นะครับแล้วก็ลำดับ skill อ่ะเดี๋ยวพาไปเล่นดูนะครับอันนี้มันน่าจะง่ายอยู่นะเพราะว่า ตัวเราของฟูแล้ว นี่เปิดด้วย skill S ก่อนนะลดเกราะอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เราจะไป boost damage ตัวเลอ่ะมันจะเป็น damage หลักของผมเลยเพราะมันติดทั้งเลือดไหลทั้งพิษนะครับ ทีมเนี่ยมันจะเน้นที่ debuff นะครับมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับทีมสายฟรีเนี่ยมันจะต้องไปเน้นที่พวก debuff นะครับ ช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะมันติดทีมันลดตามเปอร์เซ็นต์ HP อ่ะนะ 6% เนี่ยนะครับติดพิษเนี่ย 6% ของ HP สูงสุดอ่ะ ซึ่งโคตรเยอะนะครับ นี่ยิ่งมันเลือดเยอะเท่าไหร่เรายิ่ง มันยิ่งโดนแรงเท่านั้นจริงๆผมต้องฮิวอ่ะ อันเนี้ยเราจะ ปล่อยมันติดพิษไปนะครับอันนี้เดี๋ยวขอบล็อกก่อน เลย เพราะ มีโอกาสแพ้อยู่เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับของเราเยอะก็จริงแต่มันก็ยากอยู่เนี่ยลาเชลด้องไปแล้วนะครับ จริงน่าเอาอีวานไป stun สักทีนะครับมันจะได้ไม่ต้องโจมตีตัวหนึ่งอะแต่ไม่เป็นไรเราจะ เล่นคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ยขนาดของเยอะๆจนถึงด่าน12แล้วเนี่ยมันยังแบบเล่นลำบากอยู่แล้วมันเล่นยากอยู่นะ เกมนี้มันไม่ได้แบบว่า ชิวๆนะครับผม auto ก็ต้องดูนิดนึง ไม่มันใช้เลไม่ได้วะ อ๋อ เดี๋ยวอีวานไปตันน่าจะผ่านแล้ว ถ้าเราไม่ตายแล้วก่อนนะ เนี่ยอีวานมันตัน 100% นะมันค่อนข้างดีนะครับผมอย่าไปแบบดูถูกมันนะ ตัวพระเอกของเรานะครับผม เนี่ยได้หนึ่งดาวเหมือนเดิมนะแม่งยากจัดนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับทีมตั้งแต่ด่าน9ขึ้นไปผมใช้ทีมนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูของนะครับของเนี่ยวิธีดูมันจะมี trick นิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะกดดูตรงนี้นะครับผมเรากดที่ตัวละครนะแล้วมาดูที่ตรงนี้นะฮะ กราฟนะครับ เราจะดูว่าเขาใส่อะไรเป็นหลักกันนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่เป็นเซตบล็อกนะซึ่งถ้าเรามีเราก็ใส่เซตนั้นแต่ผมไม่มีนะครับผมก็เลยใส่เป็นเซตไอเนี่ยเซตเลือดนะครับก็ของก็เป็นอันนี้เท่าที่มันจะหามาได้นะแนะนำว่าพอเริ่มไม่ผ่านเนี่ยเราต้องไปลงมังกรแล้วนะอันดับแรกเลยคือหาของนะครับหาของเพิ่มไม่ก็สลับตำแหน่งอย่างที่บอกไปนะครับสลับตำแหน่งก่อนถ้าสลับตำแหน่งแล้วมันขาดนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยหรือขาดเยอะหรือยังไงเนี่ยเราหมดหนทางแล้วค่อยไปหาของนะครับหาว่าของก็ดัน raid มังกรนะอีวานของมานี้ยูอีเซตเลือดเหมือนกันนี่เห็นไหมนะครับก็มาดูกราฟเหมือนเดิมว่าใส่เซตไหนยูอีมันใส่เซตเลือดอยู่แล้วเรามีพอดีก็ใส่ไปนะครับ S นะครับ S ใส่เซตเลือดผมใส่เซตเลือดหมดอ่ะเพราะว่าไอตัวพวกนี้มันตัว sup นะครับแล้วผมไม่มีเซตไอที่มันแนะนำด้วยนะฮะเซตเลือดงานตีบวกสุดเลยเห็นว่า12แม่งเลยแม้ออฟมันจะไม่ค่อยดีก็ตามแต่ผมตีบวกสุดเลยเพราะว่าไอด่านล่าสุด11 40หรืออะไรเนี่ยจนถึง12อ่ะนะมันยากผมก็เลยบวกแม่งให้สุดไปเลยนะครับราเชลเซตเลือดเหมือนกันผมใส่เซตเลือดหมดเลยนะครับตัวนะเพราะว่ามันเป็นตัว sup อ่ะนะเราต้องให้พวกเนี้ยมันไปติด debuff ติดเผาไหม้ติดลดเกาะอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ให้เลเราทำ damage นะครับผมมาดูที่ตัวหลักของเราเลนะครับผมปลดไป4ช่องแล้วนะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆทำทุกวิถีทางแล้วใส่ของ full ก็แล้วบวก9ก็แล้วอัพเวลตันก็แล้วปลดช่องปลดอะไรก็แล้วแล้วมันยังไม่ผ่านอย่างเงี้ยเราค่อยไปเจาะช่องนะครับผมเจาะช่องเนี่ยผมแนะนำให้ทำหลังสุดเลยนะครับพอเจาะช่องไปแล้วเนี่ยมันจะ damage ค่อนข้างที่กระโดดนะครับมันแจกตัวเจาะช่องมาอยู่แล้วอันหนึ่งนะครับ damage มันจะกระโดดไปเพราะมันใส่ damage ได้เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยก็ ค่อยๆทยอยทำไปนะครับเอาตัวที่เราไม่ใช้นะมาปลดนะครับหรือผสมขึ้นมา6ดาวตัวง่อยๆนะครับหรือตัวเราที่เรายังไม่ใช้เร็วๆเนี่ยแดกแม่งไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ไปนะมันจะได้เซต4ชิ้นแล้วมันก็จะเล่นง่ายขึ้นระดับหนึ่งนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันใส่ของง่อยๆอยู่เลยนะเลของผมเนี่ยนะครับประมาณนี้นะจริงๆเลมันต้องใส่เซตเลมันใส่เซตโจมตีอยู่แล้วก็โชคดีไปนะมันปั้นไม่ยากเท่าไหร่และเลเนี่ยมันแจกฟรีนะครับแล้วมันเป็นตัวที่ออกโคตรง่ายเนี่ยผมปลดไปเนี่ยกี่ดาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดู3ดาวแล้วเนี่ยยังมีอีกนะนี่มีอีกตัวหนึ่งมันออกง่ายนะครับแล้วก็ผมว่ามัน damage ค่อนข้างดีนะครับของที่ผมใส่ก็ประมาณเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะปัจจุบันผมก็ผ่านมาถึงด่านอะไรได้เนี่ย12อ่ะนะน่าจะไปได้อยู่12น่าปล่อย auto ได้อยู่นะครับเนี่ยนะ12ปล่อย auto น่าได้เดี๋ยวลองดูนะ auto น่าได้อยู่แล้ว1 ถึง 10อ่ะผมเล่นให้ดูเลยเอาเซตแบบ safe ไป นี่ปล่อย auto เลยนะแต่ด่านแรกๆด่านหนึ่งอะไรพวกนี้มันง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะด่านแรกๆมันเป็นแบบมอนกิกี้อ่ะมันไม่ใช่ตัวบอสมีสถานะอะไรมากมายนะครับมันก็เนี่ยตายง่ายๆแล้วเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลำดับให้ใหม่นะครับผมก็พอเพื่อนๆลุยประจนภัยนะไปถึงด่าน6 7 8อะไรพวกเนี้ยแล้วมันผ่านไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับก็ให้มาที่พัฒนาตัวละครก่อนแล้วกันดาวอัพขั้นอะไรขึ้นไปให้มันสุดอะนะตัวที่เราใช้นะครับและตัวแบบผมก็ได้นะเพราะตัวผมเนี่ยมันก็แจกฟรีมาหมดเลยนะตัวที่ผมใช้ผ่านมาถึงปัจจุบันนะครับแต่แล้วก็ไปลงใหม่ถ้ามันยังไม่ผ่านอีกก็มาดูที่รูปแบบทีมนะครับรูปแบบทีมก็อย่างที่บอกไปลองปรับรูปแบบหรือปรับตำแหน่งนะครับปรับรูปแบบเป็นรูปแบบอื่นหรือแม้กระทั่งปรับตำแหน่งเอาตัวนี้ไปไว้หน้าในหนังไว้อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้ว key ก็คือทีมนี้ถ้าใช้รูปแบบนี้นะครับเอาตัวอมตะไว้ข้างหน้านะครับอันนี้นะครับแล้วก็ถ้ามันยังไม่ผ่านนะครับเราก็ต้องมาเล่นมือแหละเล่นมือเอา skill ออกนะครับเอาคูณ2ออกนะครับเล่นมือลงไปด้วยตัวเองกด skill ด้วยตัวเองแล้วก็ดูว่า monster มันพฤติกรรมยังไงสถานการณ์ปรับตามสถานการณ์นะครับต้องปรับยังไงใช้ skill ไหนก่อนดีเนี่ยมันจะทดลองแบบค่อนข้างที่หลายครั้งแต่ผมมั่นใจว่าจะมีหนทางผ่านแน่นอนนะครับเพราะผมใช้ตัวฟรีทั้งหมดเนี่ยมันยังผ่านได้เลยนะเพื่อนๆเติมเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวโหดกว่าผมแน่นอนแล้วก็ถ้าลำดับการทำตัวดีๆเนี่ยผมว่าไปไกลกว่าผมเยอะนะครับเร็วกว่าเยอะนะครับนี่ผมทดลองมาให้แล้วว่ามัน work นะครับทีมนี้ work นะครับหรือจะใช้รูปแบบนี้ก็ได้นะครับก็ลองเล่นดูปรับตามสถานการณ์นะครับแต่แล้วเมื่อเราดูตัวละครเรียบร้อยรูปแบบทีมเรียบร้อยก็มาดูของสวมใส่นะครับของสวมใส่มันพอหรือยังนะครับบวกน้อยไปไหมหรือเซ็ตมันไม่ค่อยเข้ากับตัวนั้นอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นตัว sup อะช่วงแรกผมก็แนะนำว่าเป็นเซตเลือดซะให้หมดหรือไม่เราก็ดูก็ได้นะครับมันตายเร็วก่อนที่มันจะ buff หรือเรายังไม่ทันจะแบบใส่ skill ใส่ debuff อะไรมันเลยเนี่ยก็แนะนำเซตเลือดให้มันนะครับผมส่วนตัว damage แน่นอนเป็นเซตโจมตีอยู่แล้วนะครับนี่นะครับตัว sup ผมเนี่ยจะเห็นว่ามันใส่เลือดหมดอะเพราะว่าผมจะต้องการให้มันลดเกราะลด buff ลดอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตัว damage ของเราทำ damage ได้ ดีที่สุดนะครับเมื่อไปของสวมใส่เรียบร้อยแล้วถ้ามันยังไม่ผ่านอีกก็แนะนำว่าให้ไปฟาร์มของนะครับมันอาจจะต้องใช้ของที่ดาวสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ5ดาวนะครับ4ดาวจริงๆ4ดาวก็ได้นี่4ดาว5ดาวได้หมดนะครับตอนนี้ก็ยังเห็นนะ4ดาวก็ได้อยู่นะครับเนี่ยนะครับมันก็วนเนี่ยพอเราไม่ผ่านนะเราก็ไปทำของวิธีทำของก็คือไปลง raid ลง dungeon พัฒนาอัพตัวละครลง raid หาของนะครับหรือแม้กระทั่งหอคอยไม่สิ้นสุดก็เช่นกันหอคอยไม่สิ้นสุดมันก็ drop ของ drop ตัวอะไรนะ drop การ์ดเนี่ยมันก็แจกการ์ดแจกตังอะไรพวกเนี้ยนะครับไปสุ่มนะครับซึ่งก็เนี่ยมันก็วนอยู่เงี้ยนะครับพอเราไม่ผ่านเราก็มาดูตัวดูของดูทีมนะครับประมาณนี้ผมคิดว่าอันนี้น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเนี่ยผมแม้ผมจะมีแทโอแต่ผมไม่ได้ปั้นนะตัว ID นี้แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าถ้าเซิร์ฟเปิดจริงๆเนี่ยแล้วผมได้แทโอมาไวเนี่ยครับผมรี ID อะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้ามันได้แทโอมาไวอ่ะผมจะใช้แทโอนะครับเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะน่าจะครอบคลุมกว่าเลมัน
누구도 날 피할 수는 없 어.
เดี๋ยวในอนาคต อันยาวไกลอีกมันอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเปลืองทรัพยากรพอดีว่าอันเนี้ยมันได้แทโอมาช้านะครับผมปั้นเลไปแบบ
피할 수 는 없 어.
เยอะแล้วอ่ะเนี่ยมันมา3ดาวอ่ะกดไป3ดาวแล้วก็เลยไม่ทำแทโอนะครับแล้วผมรู้สึกว่า skill เลมันแรงกว่าด้วยนะแต่ว่าผมปั้นไปเยอะระดับหนึ่งแล้วมันเลยแรงกว่านะครับเพราะว่าพอปลดดาวเนี่ยเราก็ได้เปอร์เซ็นต์เนี่ย attack มันเพิ่มไปเยอะแล้วอะ skill ก็แรงขึ้นนะครับผมก็เลยใช้เลเป็นตัวหลักนะครับนะปัจจุบันนะวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีมสายฟรี 100% นะครับผมแล้วก็ช่องเราเป็นช่องสายฟรีงบศูนย์อยู่แล้วนะครับผมไม่เติมเงินสักเกมนะครับที่ผ่านมานะฮะก็มาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะที่เป็นสายเล่นเกมแบบว่าสนุกๆนะครับผมไม่อยากเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับผมก็ฝากช่องเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมไม่เสียเงินสักบาทนะครับสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ